ทำลายแล้วนั่นเองนะคะลูกแล้วก็ไม่มีน้ำเหลือง น้ำเหลืองไหลมันจะต้องเป็นสีอะไรคะลูก มันจะต้องเป็นสีขาวนะคะเป็นสีขาวๆนั่นเองนะคะวิธีการเตรียมก็คือทำไมคะนำไปล้างน้ำให้สะอาดใช่ไหมคะลูกแล้วเราก็นำมาหั่นนะคะหั่นตามความต้องการของเรานะคะว่าเราต้องการได้เนื้อชิ้นขนาดไหนนะคะมาดูเนื้อประเภทที่เท่าไหร่แล้ว รู้จักกี่ประเภทแล้วเนื้อหมูเนื้อเป็ดเนื้อไก่เนื้อวัวไปแล้วใช่ไหมคะลูกต่อมามาดูเนื้อ อะไรเอ่ย เนื้อปลานะคะลูกเนื้อปลาดูได้ทุกประเภทเลยนะคะเนื้อปลาเด็กๆชอบทานไหมปลา ชอบทานเปล่า ถ้าคนไหนไม่ชอบทานปลาแสดงว่าคนนั้นทำไมคะ ไม่ฉลาด ใครอยากฉลาดต้องทำไมลูก ต้องทานเนื้อปลาให้เยอะๆนะคะลูกมาดูเนื้อปลานะคะการเลือกซื้อก็คือทำไมคะลูกเลือกที่ทำไมลูก มีเหงือกรู้จักเหงือกปลาไหม เหงือกปลาอยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหนคะลูก อยู่ใต้แก้มใช่ป่ะคะลูกตรงแก้มแก้มใกล้ๆเลยคะลูกใกล้ๆตาใช่ไหมคะ จะอยู่บริเวณนะคะลูกเราต้องเรียนดูพอเราแหวกดูนะคะลูกจะเห็นเหงือกที่เป็นสีอะไรคะ สีแดงใช่ไหมคะแล้วก็ เหงือกนั้นก็ทำไมลูกต้องปิดเรียบไปกับตัวปลานะคะลูกแล้วก็ตาของปลาก็ต้องเป็นสีอะไร ฮะตาของปลาต้องเป็นอะไรคะ ตาต้องเป็นตาใสนักเรียนรู้จักตาใสกับตาขุ่นไหม รู้จักไหมคะลูกถ้าหนูมองตาปลาแล้วตาปลาทำไมคะมีดวงตาที่ขุ่นๆแสดงว่าปลานั้นทำไมคะลูกสดไหม ไม่สดหรือว่ามีอีกวิธีหนึ่งนะคะลูกให้นักเรียนทำไมลองเอานิ้วจิ้ม นะคะลูกเอานิ้วจิ้มไปที่ไหนคะ จิ้มไปที่ตัวปลาถ้าหนูจิ้มลงไปแล้วใช่ไหมคะลูกเวลาที่หนูยก ดึงนิ้วขึ้นมานะคะ ส่วนที่หนูจิ้มขึ้นไปทำไมคะลูกมันเด้งขึ้นมาด้วย นะคะเด้งขึ้นมาด้วยเลยนะคะตามแรงของนิ้วที่เราดึงขึ้นมาแสดงว่าปลาเป็นยังไง สด แต่ถ้าเวลาที่ทำไมคะลูกหนูจิ้มลงไปที่ตัวปลาใช่ไหมคะพอเราดึงนิ้วออกมาที่ตัวปลาเป็นยังไง เป็นรูโบเลย เป็นรอยตามนิ้วที่เราจิ้มเลยใช่ป่ะเมื่อกี้เราจิ้มไปได้สักข้อหนึ่งใช่ไหมคะพอเรายกนิ้วออกมา ก็ทำไมคะลูก ก็มีความลึกเท่ากับข้อหนึ่งเลยแสดงว่าปลาตัวนั้นทำไม ฮะใกล้อีกแล้วใช่เปล่าใกล้ทำไมลูก ไก่เน่าสมควรจะซื้อมารับประทานไหม สมควรไหมคะ ไม่สมควรจะซื้อมารับประทานอย่าเห็นแค่ว่าอุ้ยมันถูกดีเราก็เลยซื้อมานะคะลูกไม่สมควรซื้อมานะคะเพราะถ้าเราซื้อมาแล้วจะทำไมคะลูก ทำให้เราเกิดอะไรคะท้องเสียด้วยนั่นเองนะคะเมื่อเราซื้อมาแล้วใช่ไหมคะเราได้ปลาสดแล้วให้เราทำอะไรออก ควักอะไรออกมา ควักไส้รู้จักไส้ปลาไหม ถ้าเราก็จะควักไส้ปลาออกมาใช่ไหมคะแล้วเราก็จะตัดครีบปลาอยู่บริเวณไหนคะลูก ฮะครีบปลา ด้านข้างใช่ไหมคะที่เป็นส่วนที่ปลาจะใช้สำหรับว่ายน้ำใช่ไหมคะตัดครีบปลาตัดหางใช่ไหมคะลูกแล้วก็ล้างให้สะอาดจากนั้นเราก็นำมาหั่นเป็นอะไรคะ หั่นเป็นชิ้นๆหั่นเป็นชิ้นๆนะคะลูกหั่นเป็นชิ้นๆเลยนะคะแล้วแต่ว่าเราจะปรุงเป็นอาหารประเภทใดนะคะต่อไป เนื้อสัตว์ประเภทอะไรเอ่ย ประเภทหอยมีเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะหอยอะไรบ้างคะ หอยแครงหอยแมลงภู่ หอยลายใช่ไหมคะลูกเราเลือกอย่างไร เคยทานไหม เคยทานไหมคะลูกแล้วเรามีวิธีเลือกอย่างไรทราบไหมคะ หอยนั้นจะมีอะไรประกบอยู่ มีอะไรประกบอยู่ลูก จะมีฝาใช่เปล่ามีฝาประกบอยู่เลยส่วนที่เราทานได้คือส่วนไหนคะ ส่วนเนื้อที่อยู่ด้านในใช่ไหมคะเราจะเลือกอย่างไร นะคะเราก็ต้องเลือก หอยที่ทำไมคะลูก ฝามันเปิดไว้เลยไหม ทำไมไม่เอาอย่างนั้นล่ะลูกฝาเปิดไว้แล้วเดี๋ยวเราสะดวกในการรับประทาน ง่ายดีฝาเปิดไว้แล้ว หาอะไรคะลูก ถ้าฝาเปิดแสดงว่าหอยเป็นยังไง อ้าวหอยเน่าแล้วพอหยิบขึ้นมาจะทานเป็นยังไงคะกลิ่นหอมไหม ของเน่ากลิ่นเป็นยังไง กลิ่นก็จะเหม็นนะคะเราจะเลือกหอยที่ทำไมคะลูกฝาปิดสนิทเลยนะคะแล้วก็เมื่อเราสัมผัสแล้วพอเราไปแตะโดนเคยสังเกตไหมคะ ถ้ามันเปิดฝาอยู่ถ้าเราไปแตะที่ฝามันปุ๊บมันจะทำไม มันจะหุบทันทีเลยใช่ไหมคะลูกหุบทันทีแสดงว่าหอยนั้นสดนะคะแต่ถ้าเราเห็นฝามันเปิดอยู่เราไปจับก็แล้วมันก็ไม่ปิดสักที จับเอามือหนีบก็แล้วมันก็ยังทำไมคะลูกกระเด้งขึ้นมาแสดงว่าหอยนั้นทำไมคะไม่สดเน่านั่นเองนะคะลูกก่อนที่เราจะนำมาทำอาหารนะคะเราต้องเอาหอยนั้นไปทำอะไรก่อน ไปแช่น้ำล้างอย่างเดียวไม่พอนะคะลูกเพราะว่าในตัวหอยนั้นเขาจะมีอะไรอยู่ มีขี้โคลนใช่ไหมคะลูกมีขี้โคลนขี้ดินอยู่เราจะต้องนำหอยไปแช่น้ำไว้แช่ไว้เพื่ออะไรคะ เพื่อให้หอยนั้นทำไมคะลูกคลายใช่เปล่าคลายดินคลายขี้โคลนออกมาถ้านักเรียนแค่ล้าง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 แล้วนำไปทำไปปรุงอาหารเวลาที่เราทานก็ทำไมคะลูกเวลาเคี้ยวตัวหอย เจออะไร เคี้ยวไปก็เจอขี้ดินเคี้ยวไปก็เจอขี้โคลนแสดงว่าเราทำไมคะไม่ได้ปล่อยไม่ได้รอให้หอยเขาทำไมก่อนคลายขี้โคลนออกมานะคะลูกจากนั้นพอคลายเสร็จแล้วเราจึงล้างให้สะอาดแล้วก็นำไปทำไมคะประกอบอาหารนั่นเองนะคะลูกต่อไป อะไรเอ่ย กุ้งมีทั้งตัวเลยต้องประกอบอะไรด้วย กุ้งจะต้องมีส่วนอะไรคะส่วนประกอบของกุ้งมีอะไรบ้าง ส่วนของหัวใช่เปล่า อันนี้คือส่วนของอะไรคะ ส่วนของหัวกับส่วนของตัวใช่ไหมคะลูกเวลาที่เราเลือกซื้อกุ้งนะคะลูกเราควรเลือกทำไมคะ หัวกับตัวนั้นทำไม ให้อยู่ติดด้วยกันนะคะให้อยู่ติดด้วยกัน ไม่ควรเลือกทำไมคะลูก ถ้ากุ้งตัวไหนที่หัวหายไปตัวข้างหนึ่งตัวอยู่อีกที่หนึ่ง เราควรเลือกมาซื้อไหมคะ ไม่ควรเลือกซื้อแสดงว่ากุ้งนั้นทำไมคะลูกไม่สดนั่นเองหัวเลยทำไมคะลูกหัวก็เลยหลุดออกไปนะคะเราเวลาที่เราเลือกซื้อควรเลือกที่หัวอยู่ติดแน่นนะคะลูกแล้วก็เมื่อเราประกอบอาหารนะคะ เราก็ต้องแกะอะไรออกด้วย กุ้งมีเปลือกไหมมีเปลือกใช่ไหมคะเราต้องแกะเปลือกออกแล้วก็ทำไมคะลูกเด็ดหัวใช่ไหมคะเด็ดหัวแล้วก็ผ่าหลังเพื่อที่จะทำไมคะลูกนำอะไรออกมา นำขี้ของกุ้งขี้ของกุ้งอยู่ที่ไหน ขี้กุ้งอยู่ที่ไหนอยู่ที่หัวอยู่ที่หลัง อยู่ที่หลังที่เป็นเส้นดำๆใช่ไหมคะเราจะต้องเอาออกก่อนนะคะจากนั้นเราจึงทำไมคะลูกล้างน้ำให้สะอาดนั่นเองนะคะอันนี้คือ อาหารประเภทอะไรคะ ประเภทอะไรลูก เนื้อสัตว์ใช่เปล่าประเภทเนื้อสัตว์นะคะทีนี้มาดูอาหารประเภทอะไรเอ่ย ประเภทอะไรคะ มาดูประเภทผัก ไหนใครชอบรับประทานผักบ้าง มีไหมลูกนะคะลูกผักนั้นนะคะมีมากมายหลายชนิดเลยใช่ไหมคะลูกมาดูเลยนะคะว่าการเตรียมผัก เราจะเตรียมอย่างไรนะคะและเราควรเตรียม ประเภทไหนเอ่ยนะคะอย่างแรกเลยผักสด ผักสดนะคะลูกเมื่อเราซื้อมาแล้วนะคะ เมื่อเราซื้อมาแล้วผักนั้น บอบบางไหม บอบบางไหมคะผัก ถ้าเราซื้อมาแล้วเราปล่อยทิ้งเอาไว้เจอความร้อนนานๆผักจะเป็นอย่างไร ฮะเป็นอย่างไรคะ ผักก็จะเหี่ยวใช่ไหมคะลูกไม่น่ารับประทานเมื่อเราซื้อมาจากตลาดแล้วเรายังไม่ทำไมคะ ยังไม่ปรุง ถ้าเรายังไม่ได้ประกอบอาหารนะคะลูกเราจะนำผักนั้นทำไมคะ ล้างเสร็จแล้วทำอย่างไรต่อ ถ้าเรายังไม่ปรุง ฮะทำอะไรลูก ล้างเสร็จแล้วถ้าเรามีตู้เย็นใช่ไหมคะเราก็จะนำผักนั้นทำไมคะ ห่อใส่กล่องเข้าตู้เย็นใช่ไหมคะลูกหรือว่าถ้าเราไม่มีตู้เย็นใช่ไหมคะอาจจะห่อด้วยอะไรคะ พรมน้ำแล้วก็ห่อด้วยใบตองนะคะพักเอาไว้หรือว่าใช้ผ้าขาวบางนะคะลูกชุบน้ำนะคะแล้วก็นำไปห่อไว้ก่อนนะคะเราก่อนที่เราจะนำมาทำอะไรคะลูกนำมาปรุงนะคะและผักนั้นนะคะลูกเป็นผักที่สุกง่ายหรือว่าสุกช้ากว่าเนื้อสัตว์ ฮะเนื้อสัตว์กับผักอะไรสุกง่ายกว่ากัน อะไรคะลูกผักหรือว่าเนื้อสัตว์ ผักจะสุกง่ายกว่าใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะประกอบอาหารเราจะต้องทำไมคะลูก ประกอบให้เร็วนะคะเพราะถ้าเราผัดอยู่อย่างนั้นแหละใช้ความร้อนเยอะๆผักก็จะอร่อยไหมคะไม่อร่อยวิตามินของผักก็จะทำไม หายไปหมดเลยนะคะลูกหายไปหมดเลยนะคะที่มาดูนะคะเวลาที่เราเตรียมคุณครูยกตัวอย่างนะคะลูกยกตัวอย่างถ้าเราจะเตรียมผักคะน้า นะคะถ้าเราจะเตรียมผักคะน้ารู้จักผักคะน้าไหม รู้จักไหมคะ ถ้าเราจะเตรียมนะคะลูกผักคะน้ามีส่วนที่เราทำไมคะลูกรับประทานได้แล้วก็เรารับประทานไม่ได้นะคะส่วนนี้เรารับประทานได้ไหมคะ ได้ใช่ไหมคะเพราะเป็นส่วนของใบ แต่ส่วนที่เป็นส่วนของอะไรคะลูกก้านนะคะลูกก้านจะแข็งนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะเตรียมนะคะลูกเราต้องทำไมคะ ปอกก้านออกไปก่อน นะคะคะน้าที่เราได้มาเราทำไมลูกเอาใบที่เสีย ใบที่เสียของคะน้าคือใบสีอะไรคะ ผักทุกชนิดเหมือนกันถ้าเป็นผักที่เสียที่ช้ำจะสีเป็นยังไงลูก สีจะดำๆใช่ไหมคะแล้วก็จะเป็นสี เหลือง นะคะถ้าเป็นสีเหลืองปุ๊บเราก็ทำไมคะลูกเด็ดออกไปนะคะไม่นำมาประกอบอาหารนะคะลูกเราเด็ดเป็นใบๆส่วนที่เป็นโคนนะคะเราก็จะลอก เอาเปลือกที่แข็งๆออกไปก่อน นะคะลอกเอาเปลือกแข็งๆออกแล้วเราจึงนำมา ล้างนะคะจากนั้นล้างแล้วก็ทำไมลูกหั่นเป็น ท่อนๆนะคะหรือว่าหั่นเป็นชิ้นๆตามแต่อะไรคะลูกตามแต่อาหารที่เราจะปรุงนะคะเราจะไม่นิยม หั่นผักแล้วก็มาล้าง นะคะลูก ถ้าเราหั่นผักแล้วมาล้างนะคะจะทำให้อะไรหายไป อะไรหายไปเอ่ย วิตามินของผักก็จะหายไปนะคะลูกเพราะนั้นเราจึงต้องทำไมคะล้างน้ำก็ล้างทั้งต้นนะคะแล้วก็เปิดก๊อกน้ำเวลาที่เราล้างนะคะลูกเปิดก๊อกน้ำเลยนะคะแล้วก็เอาผักนั้นไปไว้ที่ไหน เอาผักไปอยู่ตรงก๊อกน้ำให้น้ำไหลผ่านนะคะลูกให้น้ำไหลผ่านหรือว่าถ้าบางคนต้องการให้ทำไมคะลูกกลัวว่าจะไม่สะอาดนะคะลูกอาจจะแช่อะไรคะ แช่ด่างทับทิม ฆ่าเพื่อฆ่าเชื้อโรคกลัวจะมีอะไรคะลูกเชื้อโรคมากนะคะเราก็จะใช้ด่างทับทิมในการแช่ผักนะคะผักก็จะได้สะอาดนั่นเองนะคะอันนี้ก็คือ